โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับผมขอโทษที่เสียงวันนี้มันเสียงมัน บีบีหน่อยครับเป็นหวัดนะครับแต่ก็ต้องทำคลิปนะครับ ก็จะพยายามพูดให้ชัดที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผมโอเคเรามารีวิวเป็นงาน Make to Order นะครับเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับ คือโจทย์มีอยู่ว่าลูกค้าอยากทำสร้อยนะเป็นสร้อย เพชรทองคำขาวนะยาวๆนะประมาณ32นิ้ว แล้วก็เขานำเพชรมาเองสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเพชรเม็ด8ตังค์นะเขาอยากได้ยาวประมาณ32นิ้วแล้วก็สั้นประมาณ14นิ้วนะครับ ก็เป็น2เส้นนะแต่เพชรเขามาจำนวนไม่พอนะผมก็เลยเสนอไปว่าทำเป็นเส้นยาวไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดข้อเอา ตัดข้อหมายความว่าไงพอมันยาวมันก็ยาวมา14นิ้วนะครับเดี๋ยวจะซูมเอา มาลักษณะนี้นะครับมันก็จะยาวยาวเลยครับประมาณ32นิ้วเนี่ยยาวบือเลย สวมหัวได้สบาย เอาไว้สำหรับการใส่ยาวๆนะ1อันโดยที่ไม่ใส่จี้นะแต่เขาบอกว่าอยากได้สร้อยเส้นเล็กด้วยผมก็เลยเสนอไปว่า ให้ทำเป็นข้อต่อแบบนี้นะครับตัวพักนะ ดูนะครับ ก็ถอดออกอย่างนี้เวลาเราอยากจะได้ใส่จี้นะใส่ จี้เราก็ทดตรงนี้ลง เนี่ยครับตัดเอาตรงนี้ออกปุ๊บ ตรงนี้ออก ครับ ค่อนข้างแข็งยังใหม่แล้วก็กดออกไอ้ตรงนี้ก็ทิ้งพักไว้นะสำหรับพักไว้ตรงนี้พักไว้ พักไว้มันจะ สำหรับซูมเอามันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวมาดูสินค้าเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปเอานะครับผมอันนี้สาธิตคร่าวๆก่อน เนี่ยแล้วพอเราจะทำใส่เส้นสั้นสำหรับใส่จี้ เราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วก็ล็อก นี่นะครับ แข็งแรงเสร็จปุ๊บ ผมทำตรงนี้ไว้นะครับสำหรับตัวใส่จี้นะ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าตะขอเกี่ยวเป็นตัวล็อกพอจะใส่ก็งัดขึ้นมาปึ๊กงัดขึ้นมาหน่อยปึ๊ก เสร็จแล้ว แล้วก็เอาจี้ใส่เข้าไปปึ๊บเสร็จแล้วก็กดล็อกลงไปให้มันล็อกนะ ปึ๊กอย่างเงี้ยครับจี้ตัวนี้ก็จะถ่วงไว้ แล้วตรงนี้ก็ยืดออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ได้พอดี ก็ถือว่า เป็น2วัตถุประสงค์ใน1เส้นนะ 2 in 1 นะ ใน long term อยากใส่ระยะยาวก็ใส่ยาวๆก็ถอดตรงนั้นออกอย่างที่ผมว่านะถอดตัวนี้ออก แล้วก็ไปติดตรงนั้นนะก็จบนะฮะ ก็2วัตถุประสงค์ 2 in 1 ทำครั้งหนึ่งใส่ได้2อันเลยหรือถ้าบางคนทำยาวๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีเพชรพอแบ่งเป็น2เส้นเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเปิดเข้าเปิดออกแต่ผมเสนอว่าทำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอาเพชรส่วนที่เหลือเขาซื้อไว้เขาซื้อมาให้เยอะพอสมควรนะประมาณ200กว่าเม็ดใช้เป็น166เม็ด ก็วัตถุประสงค์อื่นก็เอาไปใช้งานอื่นน่าจะดีกว่านี้นะจะได้ไม่ต้องแบบเปลือง ไม่ต้องมาเปลืองของนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเส้นนี้นะสร้อยเพชรพิมพ์ไปเลยว่าเพชรสร้อยเพชรทองคำขาวนะ white gold ก็จะออกมาลักษณะนี้เป็นภาษาไทยสากลก็จะเรียกว่า 18K นะ 18K White Gold Chain Long นะหรือ Long Chain อะไรก็ได้นะครับแต่ต้องมี diamond ด้วยนะมันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้หรือจะเป็นดีไซน์แบบหนึ่งที่ชิดๆกันเขาเรียกว่าเทนนิสนะครับก็ White Gold 18K White Gold Chain Long Tennis อะไรประมาณนี้คำว่าเทนนิสก็คือตัวนี้ครับเขาจะเป็นเรียกว่าเทนนิสแต่มันจะติดกัน แต่อันเนี้ยลูกค้าทำแบบที่มันติดกันไปแล้วเป็นเทนนิสเรามาติดกันผมก็เลยเสนอว่าถ้าชอบความ คือไอ้ทรงเทนนิสอ่ะมันจะติดกันแล้วมันจะแข็ง เก็บแล้วใช้งานยากแต่ข้อดีคือใส่แล้วมันจะติดกันมันทำให้แบบโชว์ขนาดเพชรได้ดีกว่าแต่ถ้า อีกถ้ามีแบบนั้นแล้วลองแบบนี้ดูครับมันก็จะ flexible ยืดหยุ่นนะฮะมันก็จะให้ตัวได้ดีกว่าเพราะมันเป็นตัวข้อต่อโซ่ที่สลับเข้าสลับออกเป็นลักษณะแบบนี้นะมันก็จะเขาเรียกว่าไงมันก็จะให้ตัวได้ดีกว่าอิสระกว่าแต่เวลาใส่ก็ต้องจัดเซตดีๆนะ แต่มันจะไม่แข็งนะจับเข้าเซตง่ายแล้วก็เก็บง่ายนะดูแลง่ายกว่าแบบนั้นเยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเพชรอันนี้เป็นเพชรของลูกค้านะลูกค้าบอกเป็นน้ำ98 VS นะ คือท่านใดสนใจนะอยากทำแบบนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะมีเพชรมาเองหรือว่าให้ผมหาเพชรให้ผมก็ยินดีนะทุกไซส์ทุกขนาดนะไม่ว่าจะเป็นไซส์3ตังค์5ตังค์10ตังค์มากกว่านี้ก็ได้นะผมเคยทำมาหลายเส้นแล้วนะครับสำหรับลักษณะแบบนี้นะยินดี take care นะครับทุกชิ้นงานนะครับผม ก็เข้ามาคุยกันได้เข้ามาคุยกันก่อนนะก่อนตัดสินใจนะว่า จะทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมแต่ เส้นนี้ก็ค่าใช้จ่ายพอสูงพอสมควรนะทองที่ใช้นะสำหรับเส้นนี้เป็นทองขาวใช้เกือบเกือบ3 บาทเลยนะ อีกเกือบเกือบเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับเส้นนี้อีกนิดนึงจะ3 บาทละใช้ทองค่อนข้างเยอะนะก็ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามก็ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะหรือ LINE แอดนะของทางร้าน Simple Jewelry and Stone อยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ หรือว่าท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีเบอร์โทรศัพท์กับช่องทางติดต่ออยู่นะครับของทั้งหมดของทางร้านนะไม่ว่าจะเป็น TikTok เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE แอดนะครับแต่ช่องทางของการติดต่อก็คือยกหูโทรศัพท์ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็มาที่ร้านหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านก็แค่ add ไลน์ก่อนนะครับแล้วเขาทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับว่า มีอยากให้ทำแบบไหนหรือว่าจะให้ดัดแปลงงานแบบไหนครับก็ยินดีทำทุกประการนะก่อนที่จะเข้ามานะจะได้ไม่เสียเวลาถ้าโอเคกับราคาค่อยเข้ามานะครับผม ก็งานก็จะประมาณนี้นะ เป็นงานคลาสสิกนะงานลักษณะนี้ผมว่าเส้นเดียวเอาอยู่ครับใส่ได้นานคงทนนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะใส่ได้ทุกงานเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะ Simple Jewelry and Stone นะครับ เป็นงาน Make to Order นะ งานสั่งทำทั้งหมดนะ งาน Custom Make นะต่างๆนะ มีดีไซน์อะไรผมยินดีทำให้ทุกชิ้นงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหรืองานแก้ไขหรืองานทำใหม่ๆขึ้นมาของทางร้าน ผมก็ยินดีทำให้นะครับผมก็ ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เพราะช่วงหลังๆมันปิดกั้นทุกช่องทางนะ ก็ฝากติดตามด้วยผมก็จะเอางานผลงาน Make to Order งานสั่งทำใหม่ๆ มาแชร์ให้ดูนะครับ เผื่อท่านจะมีไอเดียและอยากทำนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ